สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox นะฮะเจ้าตัว Wacaco นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่า Wacaco ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกเสียงจริงๆว่าอย่างไงนะฮะ มันคือ Wacaco cuppa moka นะฮะ pour over coffee brewing set นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ เหมาะกับใครนะฮะ เจ้าตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็น camper นะฮะ หรือเป็นสายเดินป่าเป็นสาย trekking นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องทำกาแฟนะครับ ที่เป็น three in one นะฮะ เป็นทั้งอ่าเนี่ยกระบอก เป็นแก้วเก็บความเย็นนะฮะ เป็นอ่า dripper นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ และด้านในก็มีช้อนตักกาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูข้างในกันเลยครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ นี่ ข้างในก็จะมี นี่ครับใบรับประกันของ Wacaco นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมีหลากหลายภาษาเลยครับนะฮะ ที่สำคัญนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าใส่ใจเลยนะฮะ ถึงเจ้าตัวนี้ฮะ ปราบเขาให้ นี่ครับ โอ้ จัดว่างานสวยทีเดียวครับ เอาจริงๆนะ ผมก็แอบแกะมาดูแล้วล่ะ ความจริงมันจะมีถุงพลาสติกเนี่ย ห่อเจ้าตัวนี้อีกทีนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เราจะเปิดฝาดูแล้ว ปาบเขาให้แหมฝาเขาดูดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนอย่างดีนะครับ แข็งแรงมาก อ่า ส่วนเจ้าตัวนี้ตัวจุกนี้มีไว้ทำอะไร เขาบอกว่ามันมีไว้สำหรับวางตัว dripper นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ย dripper ก็จะมีร่องน้ำนะครับ น่าจะ flow เลยล่ะ ปึ๊บ เปิดขึ้นมา ปั๊บ นี่ เนี่ยครับ เป็น dripper ตรงนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ ถอดออกมาก็เป็นแก้วสำหรับดื่มกาแฟนะครับ ตัวนี้ถอดออกได้ครับ ถอดออกมาก็เนี่ยปั๊บ ข้างในก็จะเป็นช้อนตักกาแฟนะครับ แล้วก็นี่เขาก็จะแถมฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถใช้กับกระดาษ Hario นะครับ วี หกสิบ นะครับ ศูนย์หนึ่ง ได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ